สเตฟานตอบแล้ว เหตุถูกคนรุมถามเรื่องไอซ์ปรีชญา พร้อมกับแจ้งข่าวสำคัญ หลังจากที่ไอซ์ปรีชญาได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อชีวิตถึงครอบครัวและคนรัก จนถึงขั้นไม่อยากมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ รวมถึงหลายคนค่ะที่ถามถึงแฟนหนุ่มอย่างสเตฟานว่าไปทำอะไรให้ไอซ์ถึงเกิดเรื่องแบบนี้ จนล่าสุดสเตฟานได้ออกมาชี้แจงเคลื่อนไหวโพสต์ผ่านสตอรี่อินสตาแกรมโดยระบุว่านักข่าวไม่ต้องโทรมานะครับ ผมกับไอซ์เลิกกันตั้งแต่ปีที่แล้ว เราเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ให้กำลังใจกันและกัน ข่าวไม่ได้เกี่ยวกับผมแน่นอน ส่วนไอซ์ผมเป็นกำลังใจให้เสมอครับ คอยเป็นห่วงห่างๆ ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องผมก็รีบติดต่อไป เพราะเป็นห่วงเราได้คุยกัน หายไวๆนะครับ เป็นห่วงเสมอ ชีวิตของไอซ์ไม่ได้ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิด ตรงไหนทุกข์เราต้องตัดจำไว้นะครับไอซ์สู้ๆครับ ไอซ์เชื่อว่ายูทำได้ เป็นกำลังใจให้เสมอ หายไวๆครับ ปกติผมจะไม่ทำอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้ผมต้องทำ เพราะมีคนทักมาหาผมเยอะมาก ถามว่าผมไปทำอะไรให้ไอซ์ผมไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นครับ จบนะ และยังได้แคปข้อความที่คุยกับไอซ์ปรีชญาที่กำลังรักษาตัว และไอซ์ก็บอกว่าตัวเองไม่ได้เป็นไบโพล่า และสเตฟานก็ได้ให้กำลังใจ พร้อมกับบอกว่าให้ทักหาตนได้ตลอด อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ